อันนี้ดีกว่า ประเมียง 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 เดี๋ยวจะได้แมงปอหรือเปล่า ใบที่สอง หรือว่าเมื่อกี้ไม่ได้อ่านให้ดูนะ ตูม ได้หนอน ได้หนอนตัวเท่าหัวพ่อไปแล้วครับ เอาละ มาดูกันว่าใบที่สอง เอ้ย สาม เฮ้ย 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 ได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ตึงเกินไปแล้ว เฮ้ย อัดคลิปทีไรกูดวงดีทุกทีเลย แมลงปอกี่กิโลวะ 1 กิโลเองเหรอ น้อยจังวะ ยี่ เพื่อนเอาไปอวดเพื่อนดีกว่าเว้ย เฮ้ยเพื่อน แมงปอเพื่อน กล่อมเบิร์นนะ กล่อมเบิร์น แมงปอเพื่อน แมงปอ นี่เพื่อน นี่ก็ ว่าเพื่อนก็มี แต่ให้เพื่อนตัวดีกว่าแบบแค่นั้น โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มาตอนใบที่อีกสองใบ เออ อยากได้อีกอะ น่าจะไม่ได้แล้วแหละ โอ้โห ได้หนอนตัวเท่าหัวพ่อไปแล้ว ใบที่สอง ตู้ม ได้หมด เฮ้ย ไอตัวนี้เคยขายอยู่ ขายได้แพง เอาแคนดี้มาทำไมครับ เดี๋ยวเราไปขายดีกว่า มันโคตร แล้วคือขายนะ คือมันขายแล้วได้เงินเท่านี้มา เฮ้ย ไม่เท่าดิ มันแค่เกือบ ดูดิ ขายได้โคตรแพงอะ โอ้โห 8,000 ล้าน เอ้ย 8 ล้านหรือเปล่าวะ นั่นแหละ โอเค บ๊ายบาย